ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพระพุทธเจ้าพลโทธเนศ วงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่สอง ในนามของข้าราชการกองทัพภาคที่สอง และครอบครัว มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงออกถึง ความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย และความยากลำบาก ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ ทรงตรากตรำพระวรกาย ทรงงานโครงการพระดำริต่างๆ เพื่อช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้มีงานอาชีพเลี้ยงตนได้อย่างพอเพียง และยังสามารถจุนเจือครอบครัว เป็นการยกระดับชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชน ผลงานเป็นที่ประจักษ์ จากงานของศูนย์ศิลปาชีพทั่วประเทศ ซึ่งทรงพัฒนาฝึกฝีมืองานหัตถศิลป์ท้องถิ่นไทย ให้งดงาม เลื่องลือไกลไปสู่สากล ทั้งทรงปลูกสำนึกในคุณค่าสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ภาครัฐและเอกชน ตลอดจนปวงประชา ร่วมกันพิทักษ์รักษาไว้ให้ยั่งยืน ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติ บ้านเมืองและความผาสุก ของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิภัยทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้าและพสกนิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ